สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน เคยไหมคะ ที่บางครั้งเรารู้สึกเหนื่อยล้ากับชีวิต รู้สึกว่าทำบุญเท่าไหร่ก็ยังติดขัด หรืออยากจะแผ่บุญให้ใครสักคน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าบุญนั้นจะส่งถึงเขาจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้ ธรรมะเบาใจ ขอนำทุกท่านไปพบกับคำสอนอันลึกซึ้ง และเปี่ยมด้วยเมตตาของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ แห่งวัดสแก พระผู้เป็นดั่งพ่อของเหล่าศิษย์ กับประโยคที่จับใจใครหลายคนว่า เวลาจะแผ่บุญให้ใคร ให้นึกถึงข้า ข้าช่วยเอ็งแผ่บุญได้ ประโยคนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่ แล้วเราจะนำมาใช้เปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร ติดตามไปพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านขึ้นชื่อเรื่องความเมตตาที่ไม่มีประมาณค่ะ ท่านมักจะสอนศิษย์เสมอว่า การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องไกลตัว และการแผ่บุญก็ไม่ใช่แค่การกรวดน้ำแบบเดิมๆเท่านั้น คำว่า นึกถึงข้า ไม่ใช่การให้เรายึดติดในตัวบุคคลนะคะ แต่คือการให้เราเชื่อมกระแสค่ะ เหมือนเรามีแบตเตอรี่ที่ไฟอ่อน แต่หลวงปู่ท่านเป็นแหล่งพลังงานใหญ่ที่มีกำลังบุญมหาศาล เมื่อเรานึกถึงท่าน จิตเราจะจูนเข้ากับความบริสุทธิ์ของท่าน ทำให้บุญที่เราแผ่ออกไปนั้น มีกำลังแรงขึ้น และส่งถึงผู้รับได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ในภาพที่เราเห็นกันอยู่นี้ มีบทสวดสำคัญที่หลวงปู่เมตตาให้ไว้ คือ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักกวาลัง สังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ พุทธังอนันตัง หมายถึงพระพุทธเจ้าผู้มีพระคุณหาประมาณไม่ได้ ธัมมังจักกวาลัง หมายถึงพระธรรมที่แผ่คลุมไปทั่วจักรวาล สังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ หมายถึงขอให้พระสงฆ์และคุณงามความดีทั้งปวง เป็นปัจจัยให้เราเข้าถึงพระนิพพาน บทนี้คือการขยายขอบเขตของจิตค่ะ จากที่เคยนึกถึงแค่ตัวเราให้แผ่ออกไปกว้างไกลเหมือนจักรวาล เมื่อจิตเรากว้าง บุญก็ยิ่งใหญ่ตามค่ะ แล้วเราจะปฏิบัติอย่างไรในชีวิตประจำวัน หลวงปู่สอนเคล็ดลับง่ายๆค่ะ คือการสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร โดยใช้บทมหาจักรพรรดิ ทุกครั้งที่สวด ให้เราน้อมระลึกถึงภาพหลวงปู่ดู่ที่ยิ้มด้วยความเมตตา แล้วบอกท่านในใจว่า หลวงปู่ครับ คะ ขอหลวงปู่เป็นผู้นำส่งบุญนี้ให้แก่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่ล่วงลับ เจ้ากรรมนายเวรที่กำลังเบียดเบียน หรือแม้แต่เทวดาประจำตัว เมื่อเราส่งบุญผ่านมือผู้ทรงศีลบริสุทธิ์อย่างหลวงปู่ บุญนั้นจะกลายเป็นบุญที่มีกำลังทันทีค่ะ สุดท้ายนี้ หลวงปู่เคยกล่าวไว้ว่า แกคิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก ความเมตตาของครูอาจารย์นั้นไม่มีวันจางหายไปตามกาลเวลาค่ะ เพียงแค่เราหมั่นรักษาศีล ฝึกจิตให้สงบ และไม่ลืมที่จะแบ่งปันความสุขและบุญกุศลให้แก่ผู้อื่น ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ ได้รับกระแสเมตตาจากหลวงปู่ดู่ ให้ชีวิตที่ติดขัดกลับกลายเป็นราบรื่น ที่มืดมนขอให้สว่างไสว ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ หากชื่นชอบคลิปธรรมะดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะเบาใจหลวงปู่ดู่ไว้ด้วยนะคะ เพื่อรับฟังข้อคิดดีๆ ที่จะทำให้ใจคุณเบาสบายขึ้นในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ